Dạ ở thế này.
ไปแล้วไปแล้ว
Cô nhỏ vô đó hả?
Hello.
นั่นดิ
ภูผาบ๊ายบายหน่อยเด้อ ยืนก็บ่ได้บัดนี้ย่านเหือลม
พี่ทายนะ
ไม่จับ
โอ้
จับเพิ่นไม่จับ ตรงนี้คู่คือจับ
เบะเบะ ดุยเบะเนี่ยดุยเบะเนี่ยนะ ธาราหนุกไหม ธาราครับกลัวไหมกลัวตกไหม
มันคือบ่ตายมัน
ก็ปูปูปู
มันไปแล้วลูก
มีสามลำนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเรือกระด้ง ดูไกด์คนสวยเรา ไกด์ส่วนตัวคนสวยเรา พี่แอน
น้ำไม่เป็น
ได้ไหม มันจะไปแบบมีเยอะๆอยู่ใช่ไหมเออไปถ่ายตรงนั้นดีกว่า
แต่ว่าอันนี้เราจะแบบ private นะ เราไม่ได้มากับฝรั่งเยอะๆแบบ
ใช่เหรอ
Ừ, trên khách sạn hắn xuống cái đi có
เราทำไมไม่ได้ถ่ายวะ
Ra cho.